สวัสดีค่ะ อยู่กันในเกม Once Human อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแชร์นะคะสำหรับคนที่เคยซื้อ Battle Pass หรือว่าซื้อพวกเสื้อผ้าหรืออะไรอย่างนี้ในเกม Once Human นะคะ แล้วย้ายเซิร์ฟนะคะ ทีนี้เขาก็มีอัปเดตมานะคะว่าถ้าสมมติว่าเราซื้อพวกของอะไรต่างๆนะคะ เป็นไอเทมที่เราเสียตังค์ซื้อเนี่ย มันจะสามารถแชร์กันระหว่างเซิร์ฟเวอร์ได้ ถ้าเกิดว่าเราได้มีการสร้างเป็นตัวละครเอาไว้ที่ในภูมิภาคเดียวกันนะคะ อย่างเช่นถ้าเราเลือกเป็น Southeast Asia นะคะ เราจะไปเล่นเซิร์ฟไหนก็ได้ย้ายไปเซิร์ฟอื่นๆหรืออะไรอย่างเงี้ย ไอตัวที่เราเคยซื้อ Battle Pass เอาไว้หรือว่าเสื้อผ้าต่างๆเอาไว้นะคะ มันก็จะสามารถแชร์ไปในที่เซิร์ฟอื่นๆที่เราย้ายไปได้ด้วยนะคะ อย่างนี้ของเจนเองนะคะ ก็เคยเล่นครั้งแรกเลยนะคะ อยู่ที่ พี วี อี สิบสาม นะคะ แต่พอเล่นไปเล่นมาก็รู้สึกว่าอยากเล่น พี วี พี กันก็เลยย้ายไป พี วี พี สิบสาม เหมือนกันนะคะ แต่พอเล่นไปได้อีกแป๊บนึงเนี่ยเพื่อนก็มาชวนนะคะ บอกว่าไปรวมตี้กันเถอะเพราะว่าไปทำ warband นั่นนี่นะคะ ก็เลยมาเล่นล่าสุดอยู่ที่ พี วี พี สิบเจ็ด นะคะ ทีนี้เราก็ซื้อ Battle Pass เอาไว้ตั้งแต่แรกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องล็อกอินกลับไปที่เซิร์ฟที่เราเคยเล่นนะคะ นั่นก็คือ พี วี อี สิบสาม นั่นเองค่ะ หลังจากที่ล็อกอินเข้าไปแล้วนะคะ ดีตัวนี้นะคะ จะเห็นเลยนะคะว่าเคยซื้อ Battle Pass เอาไว้นะคะ ก็จะใส่เป็นเสื้อผ้าของ Battle Pass นะคะ อันนี้ก็จะขึ้นเลยนะคะว่าอ่ะเราเคยซื้อ Battle Pass ตัวนี้ไปแล้วนะคะ จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะหลังจากล็อกอินเข้ามาในเซิร์ฟที่เราเคยซื้อของเอาไว้แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะ re-login หรือว่า logout ออกไปเลยได้นะคะ แล้วก็เข้าไปเล่นในเซิร์ฟปัจจุบันที่เราเล่นอยู่ได้เลยค่ะ กลับมาที่ตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวหลักที่เล่นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ กดเปิดดูนะคะ ตรง Battle Pass นะคะ ตัวนี้ก็คือไม่ได้ซื้อ Battle Pass นะคะ ไม่ได้ซื้อเลยก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เหมือนให้เราสั่งซื้อ Battle Pass แบบนี้นะคะ แล้วก็พวกของอะไรแบบนี้นะคะ เขาจะขึ้นว่าล็อกอยู่นะคะ เป็นของที่ได้จาก Battle Pass นะคะ แต่เดี๋ยวเรามากดดูในตัวนะคะ เป็นการกดสร้างกดเข้าโหมด Build นะคะ เราก็จะเห็นแล้วค่ะว่าของที่อยู่ใน Battle Pass นะคะ มาอยู่ในตัวเราเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างกระถางต้นไม้อันนี้นะคะ ก็จะอยู่ใน Battle Pass อ้าว บ้านเต็ม อ่ะ เดี๋ยวไปสร้างบ้านนู้น อันนี้นะคะ ต้นไม้ Battle Pass นะคะ เราก็จะสามารถสร้างได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมีต้นไม้อีกอันนึงจะเป็นต้นไผ่นะคะ ก็ลองซิอ่ะ สามารถสร้างได้เหมือนกันนะคะ นี่เราก็จะใช้ของใน Battle Pass ได้แล้วนะคะ ถึงจะขึ้นว่าล็อกอยู่นะคะ แต่ว่าในนี้ก็จะขึ้นว่า Cross Sharing นั่นเองนะคะ พวกเสื้อผ้ากระเป๋าหรืออะไรยังไงมาหมดทุกอย่างเลยนะคะ ที่เป็นพวก cosmetic นะคะ ที่อยู่ใน Battle Pass นะคะ แต่ว่าเป็นของเล็กๆน้อยๆอื่นๆอะไรเงี้ย ก็จะไม่มีมาด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครยังทำ Battle Pass ไม่ ไม่ถึงตัวเลเวลของเขา มันก็ยังจะไม่ได้ ยังไม่มีการโผล่ขึ้นมาในกระเป๋าเรานะคะ ต้อง ต้อง ต้องเก็บให้หมดก่อน มันถึงจะโผล่ขึ้นมาด้วยประมาณนั้นนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ย้ายเซิร์ฟไปแล้วไปซื้อ Battle Pass ทุกเซิร์ฟเลยนะคะ ก็เขาจะ refund เงินคืนให้นะคะ ยังไงก็ลองเข้าไป login ทุกเซิร์ฟที่เราเคยซื้อเลยนะคะ แล้วรู้สึกว่าเขาจะ refund กลับมาเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญเติมเงินของในเกมนะคะ ก็จะกลับมาเป็น refund ให้นะคะ ก็ใครที่เคยเติมแล้วยังไงก็อย่าลืมกลับไปเช็คด้วยนะคะ จะได้ได้เงิน refund คืนค่ะ แล้วก็พวกบ้านกระจกพวกอะไรอย่างเงี้ยก็มาหมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะรวมทุกอย่างนะคะ ไม่ใช่แค่ Battle Pass นะคะ ก็จะรวมพวกที่เราใช้เงินซื้อเสื้อผ้าหรือว่า skin ปืนอะไรต่างๆนะคะ ก็จะ cross share character แบบนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนพบใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ